ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ NISSAN MARCH เวอร์ชัน EV นั่นเองนะครับที่กำลังจะมีการวางตลาดเปิดตัวในเร็วๆนี้ โดยทาง NISSAN MARCH EV ใหม่เนี่ยก็มีแผนที่จะถูกผลิตสร้างขึ้นที่โรงงาน Renault ElectriCity ในฝรั่งเศส ซึ่งก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าทางด้านของ NISSAN MARCH ใหม่เนี่ยจะมีการแชร์แพลตฟอร์ม AmpR Small เนี่ยร่วมกับค่ายรถฝรั่งเศสอย่าง Renault รุ่น 5 E-Tech ส่วนข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับสำหรับ NISSAN MARCH EV ใหม่เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับได้แก่ 40 กิโลวัตต์อาวร์แล้วก็ 52 กิโลวัตต์อาวร์ซึ่งก็จะสามารถให้ระยะทางวิ่งได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP อันนี้ก็เป็นข้อมูลสเปคเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการนะ ส่วนการดีไซน์ออกแบบภายนอกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปมากเลยนะครับสำหรับ NISSAN MARCH ใหม่ EV มันดูดี ดูสวย แล้วก็ดูสปอร์ตขึ้น และก็ยังมีความทันสมัยอยู่ในตัว ซึ่งเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับ NISSAN MARCH นะครับนั่นคือด้านหน้ารถนั่นเองนะโดยเฉพาะไฟหน้ารถ ซึ่งเจ้า March EV ใหม่คันนี้นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED เป็นแบบวงรีนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยในที่มืดๆเนี่ยแล้วเขาเปิดไฟมาเนี่ยแน่นอนฮะมันโดดเด่นสะดุดตาแน่นอน และสำหรับ NISSAN MARCH EV ใหม่คันนี้ครับแน่นอนถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันอาจจะมีการเปิดตัวที่ยุโรปก่อน ซึ่งอาจจะมีการเปิดตัวเนี่ยปลายปี 2025 นี้ หรือไม่ก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปตามสถานการณ์ ซึ่งในตลาดยุโรปเองเนี่ยชื่อที่ใช้ในการขายเนี่ยไม่ใช่ NISSAN MARCH นะครับแต่เขาจะใช้ชื่อว่า Nissan Micra นั่นเอง ซึ่งในข่าวเนี่ยของ Nissan Global เนี่ยเมื่อวันที่ 27 ปี 2022 เนี่ยเขาบอกว่าเจ้า Nissan Micra เนี่ยรุ่นต่อไปจะสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม CMF BEV Alliance ใหม่ โดยในส่วนของแพลตฟอร์มขนาดแบตเตอรี่ต่างๆ รวมไปถึงระยะทางวิ่งได้เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลสเปคคร่าวๆนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าในการเปิดตัวขึ้นมาจริงๆเนี่ยสำหรับ NISSAN MARCH EV ใหม่เนี่ยจะมีแพลตฟอร์มสเปคของแบตเตอรี่รวมถึงระยะทางวิ่งเนี่ยใกล้เคียงกับข่าวที่พูดมาหรือไม่ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยจะถูกเปิดเผยออกมาสักเท่าไหร่สำหรับข้อมูลจริงๆนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้เนี่ยดีกว่าโฉมที่แล้วแน่นอนฮะสำหรับ NISSAN MARCH ในบ้านเราเองเนี่ยก็หลายปีมาแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า NISSAN MARCH ในบ้านเราเองนะตอนนี้เนี่ยก็ยังดูดีอยู่ แล้วก็มีการเลิกขายไปแล้วด้วย แต่ถ้าเกิด NISSAN MARCH EV ใหม่เนี่ยทางด้าน Nissan Thailand เอาเข้ามาทำตลาดเนี่ยผมก็เห็นว่าก็น่าจะโอเคอยู่